สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับนิวยอร์กไทม์สื่อใหญ่ของสหรัฐนั้นเปิดโปงปฏิบัติการลับสุดยอดเมื่อ หก ปีที่แล้ว หน่วยซีลนั้นพยายามที่จะขึ้นฝั่งเกาหลีเหนือหวังติดอุปกรณ์สอดแนมดักฟังการสื่อสารของคิมจองอึนแต่ว่าแผนการนั้นล่มกลางคันจบที่พวกเขานั้นต้องสังหารยิงชาวบ้านของเกาหลีเหนือแทนเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับคุณผู้ชมครับ นิวยอร์กไทม์นั้นรายงานนะครับว่าปฏิบัติการลับเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สมัยแรกระหว่างการเจรจาอ่อนไหวเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์กับคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือภารกิจครั้งนี้ถือว่าเสี่ยงมากจนต้องผ่านการอนุมัติโดยตรงจากประธานาธิบดีหากสำเร็จก็จะช่วยให้รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ในเวลานั้นได้ข้อมูลสำคัญขณะที่เจรจาแต่หากถูกจับได้อาจทำให้การเจรจาล่มหรือนำไปสู่สถานการณ์ตัวประกันแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาว่าเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาเลยเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกนิวยอร์กไทม์นั้นรายงานโดยรวบรวมคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่กองทัพในอดีตและปัจจุบันตลอดจนเจ้าหน้าที่รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์สมัยแรกกว่า ยี่สิบ คนว่าซีลทีมซิกหน่วยรบพิเศษของกองทัพเรือสหรัฐหน่วยเดียวกับที่บุกปลิดชีพทางด้านอุสมาบินลาเดนขณะที่กบดานในปากีสถานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เดินทางโดยเรือดำน้ำนิวเคลียร์ก่อนลงเรือดำน้ำขนาดเล็กที่เรียกกันว่าเรือดำน้ำแบบเปียกเดินทางต่อไปยังชายฝั่งของเกาหลีเหนือโดยระหว่างนั้นซีลแปดคนในชุดให้ความอบอุ่นและอุปกรณ์ดำน้ำต้องฝ่าน้ำทะเลเย็นเยือกหลายชั่วโมงตามแผนการที่ซักซ้อมเป็นเวลานานหลายเดือนเมื่อว่ายถึงฝั่งก็จะทำการติดระบบดักฟังการสื่อสารและหลบหนีแบบไร้ร่องรอยภารกิจสุดเสี่ยงนี้ได้รับไฟเขียวในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทรัมป์มีกำหนดพบกับทางด้านคิมจองอึนที่เวียดนามหลังจากนั้นในเดือนเดียวกันแต่ปรากฏว่าทีมซีลนั้นต้องล้มเหลวและยกเลิกภารกิจอย่างรวดเร็วเมื่อพบเรือเกาหลีเหนือลำหนึ่งโผล่มาท่ามกลางความมืดเรือลำนั้นเข้าใกล้เรือดำน้ำมีคนบนเรือฉายไฟฉายไปรอบๆคนหนึ่งกระโดดลงไปในน้ำด้วยเกรงว่าแผนการจะถูกตรวจพบระดับอาวุโสในทีมซีลที่อยู่บนฝั่งตัดสินใจยิงใส่เรือลำนั้นก่อนที่สมาชิกในทีมคนอื่นๆทำอย่างเดียวกันเมื่อเข้าไปตรวจสอบใกล้กับเรือลำดังกล่าวพบร่างผู้เสียชีวิตสองหรือว่าสามรายแต่ไม่พบอาวุธหรือว่าสวมเครื่องแบบสรุปว่าเขาสังหารชาวเกาหลีเหนือที่ออกไปดำน้ำหาปูหาปลารายงานระบุว่าทีมซีลดึงศพขึ้นจากน้ำแล้วก็ใช้มีดแทงทะลุปอดเพื่อให้ศพนั้นจมลงใต้น้ำก่อนถอนตัวและรายงานว่าภารกิจทั้งหมดนั้นล้มเหลวดาวเทียมจากการจารกรรมของสหรัฐตรวจพบกิจกรรมทางทหารของเกาหลีเหนือในพื้นที่ดังกล่าวเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นแต่ไม่ชัดเจนว่าเกาหลีเหนือสามารถปฏิติประต่อได้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวบ้านเคราะห์ร้ายเหล่านั้นการประชุมสุดยอดทรัมป์กับคิมจองอึนที่เวียดนามก็เกิดขึ้นตามกำหนดปกติแต่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงใดๆสามเดือนให้หลังเกาหลีเหนือฟื้นการทดสอบยิงขีปนาวุธภารกิจลับในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ไม่เคยเป็นที่รับรู้มาก่อนจนกระทั่งนิวยอร์กไทม์เปิดโปงเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา รัฐบาลสหรัฐไม่เคยแจ้งกรรมาธิการข่าวกรองของสภาคองเกรสก่อนหรือหลังภารกิจ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุว่าอาจเป็นการละเมิดกฎหมายภารกิจลับครั้งนั้นของหน่วยซีลมีเป้าหมายเพื่อแก้จุดบอดทางยุทธศาสตร์ของงานข่าวกรองสหรัฐเนื่องจากเป็นเรื่องยากที่จะสอดแนมผู้นำเกาหลีเหนือโดยใช้คนในประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นแดนสันโดษและอยู่ภายใต้เผด็จการเมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนมารับตำแหน่งประธานาธิบดีต่อจากโดนัลด์ทรัมป์ลอยด์ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมมีคำสั่งให้หน่วยงานของกองทัพสอบสวนอย่างเป็นอิสระจากนั้นได้แจ้งผลการสอบสวนแก่แกนนำในสภาคองเกรสรับทราบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ยังเป็นข้อมูลชั้นความลับจนถึงปัจจุบันนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับที่นิวยอร์กไทม์นั้นเอามาเปิดโปงผมก็นำมาเล่าสู่ให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ